จากปฏิบัติการคืนความสงบสุขของสรส.เมื่อวานนี้นะคะ แล้วก็มีการขอพื้นที่คืน 5 จุดด้วยกัน ก็หลังจากปฏิบัติการจบลงในช่วงเย็นนะคะ ก็มีการเผยแพร่คลิปออกมาคลิปหนึ่งนะคะ เป็นคลิปเหตุการณ์ปะทะกันที่แยกสะพานผ่านฟ้า เดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้กันก่อนค่ะ ก็เป็นภาพเหตุการณ์ปะทะที่บริเวณสะพานผ่านฟ้า ซึ่งตามภาพนะคะ ถ้าคุณผู้ชมเห็นก็จะพบว่ามีการยิง M79 ถล่มใส่ตำรวจที่เข้าขอพื้นที่คืนจนได้รับบาดเจ็บ โดยมีผู้โพสต์คลิปเหตุการณ์นี้นะคะ ลง YouTube พร้อมกับระบุว่าเป็นคลิปนาทีตำรวจเตะระเบิดบริเวณสะพานผ่านฟ้ากำกับเวลาไว้ด้วยว่าเป็นวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2557ขณะที่คลิปเหตุการณ์แบบเดียวกันก็ถูกโพสต์ลงโลกไซเบอร์ โดยผู้โพสต์ที่แตกต่างกันไป บางคนก็อ้างว่าตำรวจทำระเบิดหล่นเอง ขณะเดียวกันนะคะ ก็มีผู้เข้ามาแสดงความเห็นโดยระบุว่าระเบิดที่เห็นไม่ใช่ระเบิดที่ตำรวจพกมาด้วยอย่างแน่นอน แต่ว่าเป็นลูกระเบิดจากเครื่องยิง M79 แล้วก็เป็นจังหวะที่ลูกระเบิด M79 ถูกยิงอย่างแม่นยำมาตกที่แนวตำรวจพอดีเมื่อตำรวจนายหนึ่งเห็นเข้านะคะ ก็พยายามเตะระเบิดทิ้งเพื่อรักษาชีวิตของเพื่อนตำรวจ โดยยอมเอาตัวเองเข้าเสี่ยง แต่ว่าไม่ทันนะคะทำให้ระเบิดนั้นระเบิดขึ้นจนมีตำรวจได้รับบาดเจ็บหลายนาย ขณะที่บางคนก็เชื่อว่าเป็นระเบิดที่ฝ่ายตรงกันข้ามขว้างใส่กลุ่มตำรวจทำให้มีการตั้งข้อสังเกตว่าขัดแย้งกับการประกาศของแกนนำผู้ชุมนุมที่อ้างว่าเป็นการชุมนุมอย่างสันติปราศจากอาวุธนะคะ เชื่อว่าภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ก็คงจะมีการนำไปขยายผลแล้วก็เพื่อที่จะหาตัวผู้กระทำผิดค่ะ
ค่ะ ซึ่งคลิปภาพที่ปรากฏก็เป็นการถ่ายภาพได้ของผู้สื่อข่าวต่างประเทศสำนักข่าวแห่งหนึ่งนะคะซึ่งในส่วนของสำนักข่าวต่างประเทศที่เกาะติดรายงานสถานการณ์การเมืองในเมืองไทยเขาก็เรียกวัตถุคล้ายระเบิดที่เห็นอยู่ในภาพเมื่อกี้ว่าเกรเนดหรือว่าลูกระเบิดที่เป็นลูกเกลี้ยงนะคะยังไงก็ต้องติดตามเรื่องของผลการสอบสวนต่อไป
ค่ะ ค่ะ